คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ผู้ปกครองควรให้คำแนะนำ เนื้อหานี้ผสมผสานข้อเท็จจริงกับสมมุติฐาน กรุณาใช้วิจารณญาณและตรวจสอบข้อมูลเพิ่มเติมจากแหล่งวิชาการที่เชื่อถือได้
ลองจินตนาการดูว่า คุณกำลังยืนอยู่กลางทะเลทราย สีแดงอันกว้างใหญ่ไพศาล ลมพัดแรงจนฝุ่นฟุ้งขึ้นมาเป็นเกลียว ก่อตัวเป็นลมหมุนขนาดใหญ่ พุ่งตรงมาทางคุณ แต่แทนที่จะได้ยินแค่เสียงลมหอน คุณกลับได้ยินเสียง แปะ แปะ เหมือนเสียงไฟฟ้าสถิตที่เกิดขึ้นเมื่อคุณถูพรมแล้วไปแตะลูกบิดประตู นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นจริงบนดาวอังคาร และเราเพิ่งจะค้นพบมันเมื่อไม่นานมานี้เองครับ เป็นเวลากว่า 50 ปีแล้ว ที่นักวิทยาศาสตร์สงสัยว่า ดาวอังคารมีฟ้าแลบหรือไม่ ต้องคำถามนี้เป็นหนึ่งในปริศนาใหญ่ที่สุดเกี่ยวกับดาวเคราะห์แดง และในที่สุดเราก็ได้คำตอบแล้วครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงการค้นพบที่น่าตื่นเต้นที่สุดครั้งหนึ่งในการสำรวจดาวอังคาร นั่นคือการค้นพบสายฟ้าขนาดเล็ก หรือที่นักวิทยาศาสตร์เรียกว่าการคายประจุไฟฟ้าแบบ Triboelectric ที่เกิดขึ้นในพายุฝุ่นบนดาวอังคารครับ การค้นพบนี้เกิดขึ้นโดยบังเอิญจากยานสำรวจ Perseverance ของ NASA ซึ่งกำลังปฏิบัติภารกิจอยู่บนดาวอังคารตั้งแต่ปี 2021 ครับ ทำไมเรื่องนี้น่าสนใจ ก็เพราะว่าการมีอยู่ของไฟฟ้าในชั้นบรรยากาศของดาวอังคาร อาจส่งผลกระทบมหาศาลต่อหลายสิ่งหลายอย่างครับ ตั้งแต่เรื่องของเคมีบนพื้นผิวดาวอังคาร ไปจนถึงความเป็นไปได้ในการมีสิ่งมีชีวิต และที่สำคัญที่สุดคือความปลอดภัยของนักบินอวกาศในภารกิจอนาคตครับ ลองนึกภาพว่าสักวันหนึ่ง เมื่อมนุษย์เดินทางไปดาวอังคาร แล้วพายุฝุ่นพัดผ่านมา ชุดอวกาศของนักบินอาจถูกไฟฟ้าสถิตโจมตี อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อาจเสียหาย นี่คือสิ่งที่เราต้องเข้าใจให้ดีก่อนที่จะส่งมนุษย์ไปครับ ก่อนที่เราจะเข้าสู่รายละเอียดของการค้นพบนี้ ผมขออธิบายพื้นฐานสักเล็กน้อยครับ เรามาทำความเข้าใจกันก่อนว่า ไฟฟ้าสถิตเกิดขึ้นได้อย่างไร และทำไมมันถึงเกิดขึ้นในพายุฝุ่นได้ครับ คุณเคยเดินบนพรมแล้วไปแตะลูกบิดประตูโลหะไหมครับ แล้วโดนไฟฟ้าช็อตเบาๆ นั่นแหละคือไฟฟ้าสถิตครับ มันคือปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อประจุไฟฟ้าสะสมตัวบนพื้นผิวของวัตถุจากการเสียดสีกัน กระบวนการนี้เรียกว่า Triboelectric Charging หรือการเกิดประจุไฟฟ้าจากการเสียดสีครับ ในทะเลทรายบนโลกของเรา เมื่อลมพัดแรง อนุภาคทรายและฝุ่นจะถูกยกตัวขึ้นมาในอากาศ อนุภาคเหล่านี้จะชนกันและเสียดสีกันทำให้เกิดการแลกเปลี่ยนประจุไฟฟ้า อนุภาคขนาดใหญ่มักจะมีประจุบวก ในขณะที่อนุภาคขนาดเล็กมักจะมีประจุลบครับ เมื่ออนุภาคเล็กลอยขึ้นไปข้างบน และอนุภาคใหญ่ตกลงมาข้างล่าง ก็จะเกิดการแยกประจุทำให้เกิดสนามไฟฟ้าที่รุนแรงขึ้นเรื่อยๆ ครับ บนดาวอังคาร สภาพแวดล้อมล้อมเอื้อต่อปรากฏการณ์นี้มากครับ ชั้นบรรยากาศของดาวอังคารบางมาก เบาบางกว่าโลกประมาณ 100 เท่า และประกอบด้วยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เป็นส่วนใหญ่ ในสภาพแวดล้อมแบบนี้ ปริมาณประจุที่ต้องการเพื่อสร้างประกายไฟฟ้านั้น น้อยกว่าบนโลกมากครับ นั่นหมายความว่า โอกาสที่จะเกิดการคายประจุไฟฟ้าบนดาวอังคารนั้น สูงกว่าที่คิดครับ แต่ถึงแม้นักวิทยาศาสตร์จะคาดการณ์เรื่องนี้มานานหลายสิบปีแล้ว แต่ไม่เคยมีใครพิสูจน์ได้โดยตรงว่ามันเกิดขึ้นจริงบนดาวอังคารครับ จนกระทั่งยาน Perseverance ซึ่งติดตั้งอุปกรณ์พิเศษที่เรียกว่า SuperCam ได้บันทึกเสียงและสัญญาณแม่เหล็กไฟฟ้าที่น่าทึ่งเอาไว้ครับ ในตอนหน้าเราจะเจาะลึกไปดูว่านักวิทยาศาสตร์ค้นพบเรื่องนี้ได้อย่างไร พวกเขาตรวจจับสัญญาณอะไรบ้าง และมันบอกอะไรเราเกี่ยวกับบรรยากาศของดาวอังคารครับ สรุปจากตอนแรกนี้ครับ เราได้เรียนรู้ว่า ดาวอังคารมีพายุฝุ่น และลมหมุนที่เรียกว่า Dust Devil เกิดขึ้นบ่อยมาก เมื่ออนุภาคฝุ่นเสียดสีกัน ก็จะเกิดไฟฟ้าสถิตขึ้น และในชั้นบรรยากาศที่เบาบางของดาวอังคาร ไฟฟ้าสถิตนี้สามารถสร้างประกายไฟฟ้าขนาดเล็กได้ครับ นักวิทยาศาสตร์สงสัยเรื่องนี้มานานกว่า 50 ปีแล้ว แต่เพิ่งจะมีหลักฐานยืนยันเมื่อไม่นานมานี้เองครับ ในตอนต่อไปเราจะมาดูกันว่ายาน Perseverance ตรวจจับสายฟ้าจิ๋วเหล่านี้ได้อย่างไร และมันส่งเสียงเป็นอย่างไรบ้างครับ อย่าพลาดนะครับ ในตอนที่แล้วเราได้พูดถึงพื้นฐานของไฟฟ้าสถิตที่เกิดจากการเสียดสีของอนุภาคฝุ่น และทำไมดาวอังคารจึงเป็นสถานที่ที่เอื้อต่อการเกิดปรากฏการณ์นี้ครับ ตอนนี้เราจะมาดูกันว่ายาน Perseverance ค้นพบหลักฐานของสายฟ้าจิ๋วเหล่านี้ได้อย่างไรครับ การค้นพบนี้เริ่มต้นด้วยความบังเอิญครับ ยาน Perseverance มีอุปกรณ์พิเศษที่เรียกว่า SuperCam ซึ่งติดตั้งไมโครโฟนไว้ด้วย ไมโครโฟนนี้เป็นไมโครโฟนตัวแรกที่ทำงานบนดาวอังคารครับ มันบันทึกเสียงแรกของดาวอังคารได้ในปี 2021 และตั้งแต่นั้นมา มันก็ทำงานเกือบทุกวัน สะสมเสียงจากดาวเคราะห์แดงมากกว่า 30 ชั่วโมงครับ เมื่อวันที่ 27 กันยายน ปี 2021 ลมหมุนฝุ่นขนาดใหญ่ พัดผ่านตรงเหนือยานสำรวจพอดี ในขณะที่ไมโครโฟนกำลังบันทึกเสียงอยู่ครับ เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นได้ยากมากครับ ตลอด 2 ปีดาวอังคาร หรือประมาณ 4 ปีโลก ยานสำรวจพบเหตุการณ์ลักษณะนี้เพียงไม่กี่ครั้งเท่านั้นครับ นักวิทยาศาสตร์กำลังฟังเสียงบันทึกอยู่ ก็ได้ยินเสียงลมหอน เสียงฝุ่นกระทบ และท่ามกลางเสียงเหล่านั้น พวกเขาได้ยินเสียง แปะ หรือแคร็กสั้นๆ ครับ ตอนแรกพวกเขาคิดว่ามันคงเป็นแค่เสียงเม็ดทรายขนาดใหญ่ กระทบโครงสร้างของยานครับ แต่แล้วสมาชิกในทีมคนหนึ่งได้ไปเข้าร่วมการประชุมวิทยาศาสตร์ และได้ฟังการบรรยายเกี่ยวกับไฟฟ้าในชั้นบรรยากาศครับ ดร.บาติส ชีเด จากสถาบันวิทยาศาสตร์และดาวเคราะห์วิทยาในตูลูส ประเทศฝรั่งเศส นึกขึ้นได้ว่า ถ้าเกิดการคายประจุไฟฟ้าจริง เราน่าจะได้ยินเสียงมันจากไมโครโฟนครับ และเขานึกถึงเสียงแปะที่เคยได้ยินในการบันทึกนั้นทันทีครับ เพื่อพิสูจน์สมมุติฐานนี้ ดร.ชีเด ได้ทำการทดลองบนโลก โดยใช้เครื่องกำเนิดไฟฟ้าสถิตที่เรียกว่าเครื่องวิมสเฮิร์สครับ เขาสร้างประกายไฟฟ้าขึ้นมา แล้วบันทึกด้วยไมโครโฟนรุ่นเดียวกับที่ติดตั้งบนยาน Perseverance ครับ ผลลัพธ์ที่ได้มันตรงกันอย่างน่าทึ่งครับ สัญญาณที่บันทึกได้มีลักษณะเฉพาะตัวครับ ประกอบด้วยสองส่วน ส่วนแรกคือสัญญาณรบกวนทางแม่เหล็กไฟฟ้าสั้นๆ ซึ่งเกิดจากการคายประจุ ตามด้วยส่วนที่ 2 คือสัญญาณเสียงของคลื่นกระแทกหรือ shock wave ครับ รูปแบบนี้เหมือนกันทั้งในการทดลองบนโลก และในการบันทึกบนดาวอังคารครับ เมื่อนักวิทยาศาสตร์ย้อนกลับไปวิเคราะห์การบันทึกทั้งหมด 28 ชั่วโมง ตลอด 2 ปีดาวอังคาร พวกเขาค้นพบเหตุการณ์คายประจุไฟฟ้าทั้งหมด 55 ครั้งครับ 54 ครั้งเกิดขึ้นในช่วงที่มีลมแรงที่สุดของการบันทึก และ 16 ครั้งเกิดขึ้นในระหว่างที่ยานพบกับลมหมุนฝุ่นใกล้ชิดครับ สิ่งที่น่าสนใจคือ ประกายไฟฟ้าเหล่านี้มีขนาดเล็กมากครับ ความยาวเพียงไม่กี่เซนติเมตรเท่านั้น มันคือสายฟ้าจิ๋วที่เกิดจากการเสียดสีของอนุภาคฝุ่นในอากาศครับ ดร.ชีเดอธิบายว่า มันคือเหมือนกับประกายไฟฟ้าสถิตที่เราอาจรู้สึกได้เมื่อถูพรมแล้วไปแตะโลหะครับ แต่เกิดขึ้นในบรรยากาศของดาวอังคารครับ การค้นพบนี้ยืนยันว่า สนามไฟฟ้าในลมหมุนฝุ่นบนดาวอังคาร สามารถถึงระดับประมาณ 25,000 กิโลโวลต์ต่อเมตรได้ครับ ซึ่งเป็นระดับที่เพียงพอจะทำให้เกิดการแตกตัวของบรรยากาศ และเกิดประกายไฟฟ้าขึ้นมาครับ แต่การค้นพบนี้ไม่ได้มีความหมายแค่ทางวิทยาศาสตร์ล้วนๆครับ มันอาจมีผลกระทบโดยตรงต่อภารกิจในอนาคต ทั้งยานสำรวจหุ่นยนต์ และภารกิจที่จะส่งมนุษย์ไปดาวอังคารครับ ในตอนสุดท้ายเราจะมาดูกันว่า สายฟ้าจิ๋วเหล่านี้อาจส่งผลกระทบต่ออะไรบ้าง และทำไมมันถึงสำคัญสำหรับการค้นหาสิ่งมีชีวิตบนดาวอังคารครับ ในตอนที่แล้วเราได้เรียนรู้ว่ายาน Perseverance ค้นพบ หลักฐานของการคายประจุไฟฟ้าในพายุฝุ่นบนดาวอังคารได้อย่างไรครับ ไมโครโฟนของ SuperCam บันทึกเสียงและสัญญาณแม่เหล็กไฟฟ้าที่บ่งบอกว่ามีสายฟ้าจิ๋วเกิดขึ้นจริง ตอนนี้มาดูกันว่าการค้นพบนี้หมายความว่าอะไรสำหรับมนุษยชาติครับ หนึ่งในผลกระทบที่สำคัญที่สุดของการค้นพบนี้ คือเรื่องของเคมีในชั้นบรรยากาศดาวอังคารครับ การคายประจุไฟฟ้าสามารถสร้างสารประกอบที่มีฤทธิ์ออกซิไดซ์สูงได้ครับ สารเหล่านี้สามารถทำลายโมเลกุลอินทรีย์บนพื้นผิวดาวอังคารได้ รวมถึงสารประกอบหลายชนิดในชั้นบรรยากาศด้วยครับ สิ่งนี้อาจอธิบายได้ว่าทำไมมีเทนบนดาวอังคารจึงหายไปอย่างรวดเร็วอย่างน่าฉงนครับ การค้นพบมีเทนบนดาวอังคารเป็นปริศนาที่นักวิทยาศาสตร์ถกเถียงกันมาหลายปีแล้ว เพราะมีเทนควรจะอยู่ในชั้นบรรยากาศได้นานกว่านี้ตามหลักเคมีครับ แต่มันกลับหายไปเร็วมาก ซึ่งการคายประจุไฟฟ้าอาจเป็นคำตอบครับ สำหรับการค้นหาสิ่งมีชีวิตนี่เป็นข่าวที่ไม่ค่อยดีนักครับ เพราะถ้าประกายไฟฟ้าเหล่านี้ทำลายโมเลกุลอินทรีย์อยู่เรื่อยๆ ก็หมายความว่าร่องรอยของสิ่งมีชีวิตหากเคยมีอยู่อาจถูกทำลายไปหมดแล้วก็ได้ครับ นี่เป็นความท้าทายใหม่สำหรับนักวิทยาศาสตร์ที่กำลังค้นหาสิ่งมีชีวิตบนดาวอังคารครับ อีกประเด็นหนึ่งที่สำคัญมากคือความปลอดภัยของภารกิจอนาคตครับ ไม่ว่าจะเป็นยานสำรวจหุ่นยนต์ หรือภารกิจที่จะส่งนักบินอวกาศไป การคายประจุไฟฟ้าอาจสร้างความเสียหายกับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ได้ครับ นักวิทยาศาสตร์บางส่วนสงสัยว่าสิ่งนี้อาจเกี่ยวข้องกับความล้มเหลวของยานมาร์ส 3ของสหภาพโซเวียตในปี 1971 ครับ ยานลงจอดระหว่างพายุฝุ่น และทำงานได้เพียง 20 วินาที ก่อนจะหยุดส่งสัญญาณอย่างกระทันหัน ดร.ราล์ฟ ลอเรนซ์จากห้องปฏิบัติการฟิสิกส์ประยุกต์ของมหาวิทยาลัยจอห์นส์ฮอปกินส์กล่าวว่า มีบางอย่างเปลี่ยนไปใน 20 วินาทีนั้น และเราไม่สามารถตัดความเป็นไปได้ของการคายประจุไฟฟ้าออกไปได้ครับ สำหรับภารกิจส่งมนุษย์ไปดาวอังคาร ความเสี่ยงนี้ยิ่งร้ายแรงกว่าครับ ชุดอวกาศอาจถูกไฟฟ้าสถิตโจมตี ซึ่งอาจทำให้เกิดความเสียหายกับระบบช่วยชีวิต หรือระบบสื่อสารได้ครับ การเข้าใจปรากฏการณ์นี้จึงมีความสำคัญอย่างยิ่งสำหรับการวางแผนภารกิจในอนาคตครับ การค้นพบนี้ทำให้ดาวอังคารกลายเป็นดาวเคราะห์ลำดับที่ 4 ที่เรารู้ว่ามีกิจกรรมทางไฟฟ้าในชั้นบรรยากาศครับ ต่อจากโลก ดาวเสาร์และดาวพฤหัสบดี แม้ว่าฟ้าผ่าบนดาวเคราะห์ก๊าซยักษ์จะมีพลังมหาศาล แต่สายฟ้าจิ๋วบนดาวอังคารก็มีความพิเศษในแบบของมันเองครับ สิ่งที่น่าทึ่งอีกอย่าง คือการค้นพบนี้เกิดจากอุปกรณ์ที่ไม่ได้ออกแบบมาเพื่อจุดประสงค์นี้โดยตรงครับ ไมโครโฟนของ SuperCam ถูกออกแบบมาเพื่อศึกษาลม และความปั่นป่วนของชั้นบรรยากาศ รวมถึงวินิจฉัยปัญหาทางเทคนิคของยานครับ แต่มันกลับกลายเป็นเครื่องมือที่ค้นพบปรากฏการณ์ใหม่ที่ไม่เคยมีใครบันทึกได้มาก่อนครับ นักวิทยาศาสตร์กล่าวว่า การค้นพบนี้เปิดประตูสู่คำถามใหม่ๆ มากมาย เกี่ยวกับผลกระทบของไฟฟ้าธรรมชาติต่อชั้นบรรยากาศของดาวอังคารครับ และพวกเขาวางแผนที่จะศึกษาปรากฏการณ์นี้ต่อไป เพื่อทำความเข้าใจความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้นกับภารกิจในอนาคตครับ และนั่นคือเรื่องราวของสายฟ้าจิ๋วบนดาวอังคารครับ เราได้เรียนรู้ว่า พายุฝุ่นและลมหมุนบนดาวเคราะห์แดง สามารถสร้างประกายไฟฟ้าขนาดเล็กได้จริง ยาน Perseverance ค้นพบเหตุการณ์เหล่านี้ 55 ครั้งตลอด 2 ปีดาวอังคาร โดยใช้ไมโครโฟนที่ไม่ได้ออกแบบมาเพื่อการนี้โดยเฉพาะครับ การค้นพบนี้มีความหมายสำคัญทั้งในแง่วิทยาศาสตร์ และการสำรวจอวกาศครับ มันอาจอธิบายได้ว่าทำไมโมเลกุลอินทรีย์บนดาวอังคารจึงถูกทำลาย และยังเตือนเราว่า ภารกิจในอนาคตต้องคำนึงถึงความเสี่ยงจากไฟฟ้าสถิตในพายุฝุ่นด้วยครับ ดาวอังคารไม่เคยหยุดทำให้เราประหลาดใจครับ ทุกครั้งที่เราคิดว่าเรารู้จักมันดีแล้ว มันก็เผยความลับใหม่ออกมาเสมอ และนี่คือสิ่งที่ทำให้การสำรวจอวกาศน่าตื่นเต้นอยู่เสมอครับ ขอบคุณที่ติดตามรับฟังเสียงจากจักรวาลครับ แล้วพบกันใหม่ตอนหน้า คลาส หมอนสุขภาพรองรับคอบ่าไหล่ นอนสบายดีดี เป็นออฟฟิศซินโดรมจะรู้สึกหลับสบายดีขึ้น โครงสร้างหมอนช่วยรับพอดีกับบ่าไหล่ ผสมเส้นใยไฟเบอร์ สัมผัสนุ่มเด้ง ถ่ายเทอากาศได้ดี เหมาะกับอากาศร้อนในบ้านเรา และช่วยลดการเกาะตัวของฝุ่นละออง อันเป็นสาเหตุของภูมิแพ้ ดีไซน์ พร้อม support ในทุกอิริยาบถที่ขยับตัวขณะนอนหลับ ให้อิสระยามค่ำคืนด้วยขนาดใหญ่ ไม่ว่าจะนอนตะแคงพลิกตัวด้านไหนก็สะดวก เหมาะสำหรับทุกเพศ ทุกวัย ให้คุณนอนหลับได้อย่างสบาย ช่วยในเรื่องบรรเทาอาการปวดคอ และอาการเมื่อยล้าสรีระช่วงบน ซื้อเลยเพื่อการฟังพอดแคสต์ จะได้หลับลึก หลับสบาย หลับเต็มตื่น